ข่าวบัคค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอเอาเรื่องยังไงโรมาโน่อ้างวงในเชื่อซานโชกับผี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันจบลงแล้วนะ โดยเจดอนซานโชเตรียมตัวหาต้นสังกัดใหม่ในช่วงเดือนมกราคมนี้ได้เลยนะฮะ โดยแมนเชสเตอร์นั้นพร้อมที่จะโละออกจากทางทีมในราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนรายงานข่าวเลยว่าแมนเชสเตอร์นั้นจะรับฟังทุกข้อเสนอในช่วงเดือนมกราคม โดยระบุเลยนะว่าซานโชนั้นหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โดยซานโชจะย้ายจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาด้วยค่าตัวที่มหาศาลนะฮะจำนวน เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเวลานี้ปัญหาการขัดแย้งกับทางผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากหลังถูกขับออกจากทางทีมชุดใหญ่และปราศจากคำขอโทษจากผู้น้อยที่ทำให้สถานการณ์คลี่คลายไปทางที่ดีทำให้ช่วงเวลากับทางแมนเชสเตอร์นั้นไม่น่าจะเหลืออีกต่อไปแล้วโดยการนี้โรมาโน่ได้กล่าวระบุอีกนะว่าแมนยูทราบดีนะว่าคงจะเป็นเรื่องยากนะฮะที่จะมีการขายขาดเกิดขึ้นในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมเพราะค่าตัวของซานโชก็ไม่ใช่น้อยๆดังนั้นจะยินยอมรับฟังข้อเสนอในการยืมตัว หก เดือนในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังเพียงแต่ว่าต้องมีเงื่อนไขในการซื้อขาดที่กำหนดค่าตัวเอาไว้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ทั้งนี้ทางซานโชถูกทางเทนฮากนะฮะตัดออกจากทางทีมชุดใหญ่นับตั้งแต่เกมที่แพ้อาร์เซนอลเมื่อวันที่ สาม กันยายน โดยโค้ชชาวดัชเองนั้นระบุเลยว่าลูกทีมรายนี้ทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐานในการฝึกซ้อมก่อนที่สถานการณ์เลวร้ายจะเกิดขึ้นเพราะปีกไว้สามปีรายนี้ตอบโต้คำพูดของผู้จัดการทีมชาวดัชจากนั้นเองก็ถูกส่งไปฝึกซ้อมกับทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีและไม่ให้มีส่วนร่วมกับทุกอย่างที่เป็นของทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้หรอกนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันครับเอาเรื่องยังไงเทนฮากมั่นใจฮอยลุนและก็มักซยานเล่นร่วมกันได้นะโดยเอริกเทนฮากนะฮะนายใหญ่ของทางแมนเชสเตอร์นั้นก็มั่นใจได้เลยว่าบรัสซุสฮอยลุนและก็อองโตนี่มาร์ซิยานสองกองหน้าของทีมสามารถลงเล่นร่วมกันได้ดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กเป็นตัวเลือกแรกตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของสโมสรขณะที่มักซิยานต้องหลุดไปเป็นตัวสำรองท่ามกลางความที่ไม่แน่นอนในอนาคตหลังตกเป็นข่าวในการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องจากค่าเหนื่อยที่สูงระดับต้นๆของทีมแต่ไม่ได้เป็นตัวหลักในครั้งนี้ และขณะที่ทีมเตรียมจะลงเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางโคเปนเฮเกนวันอังคารนี้ทางด้านของเทนฮากเชื่อว่าทั้งฮอยลุนและก็มักซิยานสามารถเล่นร่วมกันได้แล้วเป็นไปได้ที่พวกเขาสามารถเล่นด้วยกันได้จนถึงตอนนี้เราเองยังไม่ได้ทำแบบนั้นในเกมเลยแต่ผมมองเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยสามารถเล่นด้วยกันได้เพราะว่าอองโตนี่มาซิยานสามารถเล่นจากด้านข้างได้นะส่วนเรื่องเกมนี้นายใหญ่ชาวฮอลแลนด์ได้กล่าวเลยนะว่าเราต้องชนะทุกเกมแต่ถ้าคุณมองจากกลุ่มใช่แล้วเราแพ้สองเกมแรกนั่นทำให้เรานั้นต้องเก็บชัยชนะในครั้งนี้ให้จงได้นะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงงานนี้ชัยชนะอย่างต่อเนื่องพี่น้องคอยลุ้นลุ้นดวลเกือกเจาะห้าประเด็นก่อนเกมแมนยูดวลกับทางโคเปนเฮเกนนะ โดยงานนี้ทางแมนเชสเตอร์นั้นเตรียมจะกลับมาลงทำศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปะทะกับทางโคเปนเฮเกนที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ ในวันอังคารนี้โดยพวกเขากำลังอยู่ในช่วงมั่นใจหลังจากที่สามารถเก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกสองแมตช์ติดต่อกันที่สำคัญแฮร์รี่แม็กไกวร์กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มโดดเด่นและน่าจะได้ลงทำหน้าที่คุมแนวรับให้กับทางทีม กับอีกครั้งนะฮะขณะเดียวกันเองหนึ่งในไฮไลท์ที่น่าสนใจก็คือสามพี่น้องฮอยลุนอาจจะมีลุ้นในการดวลลงฝีเกือกในเกมถ้วยใบโตของยุโรปในครั้งนี้ก็เป็นได้ เริ่มที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องโดยกันนี้หลังจากที่ฟอร์มลุ่มๆเหมือนดอนนะฮะในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าแมนยูนั้นเริ่มที่จะทำผลงานได้กระเตื้องขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ฟอร์มการเล่นอาจจะยังไม่ใช่ค่อยบรรเจิดอย่างที่ทางสาวกเรดอาร์มี่คาดหวังเอาไว้แต่ว่าเขาก็กลายเป็นทีมที่สามารถเก็บชัยได้ในช่วงวิกฤตนะผลงานของแมนยูกับทางเบรนท์ฟอร์ดก่อนจะช่วงพักเบรกนะฮะทีมชาติถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะเป็นการแสดงให้เห็นได้ว่าทีมชุดนี้มีหัวใจนักสู้และก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อจะยิงประตูให้จงได้แม้จะเหลือเวลาไม่กี่นาทีก็จะไม่คิดยอมแพ้หลังฟีฟ่าเดย์เทนฮากก็สามารถรักษาโมเมนตัมของทีมได้เป็นอย่างดีอย่างในแมตช์กับทางเชฟฟิลด์พวกเขาก็สร้างเกมบุกได้แบบดูวูบวาบนะฮะส่วนเกมรับยังคงต้องปรับแก้นิดหน่อยแต่ก็ได้องเดรโอนาน่าที่กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีในการช่วยเซฟหลายครั้งสำหรับตอนนี้เทนฮากแอนด์โคนั้นตั้งเป้าที่จะเก็บชัยชนะให้จงได้ติดต่อกันเพราะถ้าพวกเขาสามารถทำได้ความมั่นใจก็จะค่อยๆกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งและนั่นหมายถึงผลงานที่จะดีตามไปด้วยนะ จะมาข้อที่สองพี่น้องฮอยลุนวัดฝีเกลือกันโดยหนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับทางแมตช์นี้ก็คือการที่สามสีพี่น้องตระกูลฮอยลุนนะฮะจะได้ปะทะแข่งกันโดยปัจจุบันนั้นรัสมุสเนี่ยทำหน้าที่กระซวกตาข่ายให้กับแมนยูขณะที่ทางคอสกากับทางเอมิลน้องชายคู่ฝาแฝดของเขาเล่นให้กับทางโคเปนเฮเกน จะว่าไปแล้วรัสมุสวัย ยี่สิบ ปีก็มีความคุ้นเคยกับโคเปนเฮเกนเพราะว่าเขาเองนั้นขัดเกลาฝีเท้ามากับอะคาเดมี่ที่สโมสรแห่งนี้ก่อนจะย้ายไปเล่นกับทางสตอมกราชและก็ได้ดิบได้ดีกับทางอตาลันตาจนฟอร์มเข้าตาผีแดงและก็ได้ย้ายมาเล่นกับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสำหรับออสการ์นะฮะกับทางเอมิลวัย สิบแปด ปีซึ่งอายุน้อยกว่ารัสมุสคนละ สอง ปีก็เดินตามรอยพี่ชายในการเป็นเด็กฝึกของโคเปนเฮเกนก่อนที่จะได้ก้าวขึ้นมาเล่นกับทางทีมชุดใหญ่ในช่วงซีซั่นนี้โดยก่อนหน้านี้ทางคริสเตียนบูรุชนะฮะผอ.กีฬาสโมสรฮอมอ่าฮอลส์โฮมนะฮะฮุสเซนรอชอิสดราบร็อกทีมสมัครเล่นประเทศเดนมาร์กซึ่งเคยเห็นพัฒนาการของสามสีพี่น้องนี้มาแล้วได้ให้คำนิยามผลงานของรัสมุสฮอยลุนว่า พรสวรรค์ด้วยกันน้องชายฝ้าแฝดของเขาและแปลกใจที่เห็นนักเตะก้าวไกลขนาดนี้ทั้งที่พัฒนาการช้ามากทั้งนี้รัสมุสซัดไปแล้วถึงสองประตูในเกมแชมเปี้ยนลีกจากการเล่นกับทางแมนยูและถ้าเขายิงประตูได้ในเกมนี้จะทำให้กลายเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงประตูได้จากการเล่นสามเกมแรกให้กับทางผีแดงในศึกยูโรเปียนคัพหรือว่าแชมเปี้ยนลีกนับตั้งแต่จอห์นคอนเนรี่เมื่อปี หนึ่งเก้าหกห้า ทำไปได้สามประตู ต่อมาข้อที่สามแม็กไกวร์ไม่ใช่ตัวตลกอีกแล้วตอนนี้ไม่มีใครกล้าปรามาสแฮร์รี่แม็กไกวร์อีกแล้วหลังจากที่เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งกับทีมชาติอังกฤษและก็ต้นสังกัดทำให้กลายเป็นผู้เล่นที่แฟนผีแดงต้องการจะให้เขายืนคุมเกมรับมากที่สุดในเวลานี้แม็กไกวร์ซึ่งตกเป็นเป้าเล่นงานของสื่อและก็แฟนบอลมาโดยตลอดจากฟอร์มการเล่นส่วนตัวที่มักจะผิดพลาดบ่อยครั้งเปลี่ยนจากตัวตลกกลายเป็นฮีโร่ของทีมโดยเฉพาะในแมตช์ล่าสุดที่เฉือนเชฟฟิลด์ไปสองต่อหนึ่งที่เล่นได้อย่างแข็งแกร่งจนคว้ารางวัล Man of the Match มาครองที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือสถิติของแม็กไกวร์น่าสนใจเป็นอย่างมากเพราะอัตราการชนะของทีมนั้นมีสูงมากยิ่งขึ้นนะฮะเมื่อเขาลงสนามในทุกรายการนับตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าว สิบหก นัดที่เจ้าตัวนั้นลงเล่นกับทางเรดเดวิลมีอัตราชนะถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากการด้วยการคว้าชัยชนะ สิบห้า นัดแพ้ไป หนึ่ง นัดเฉลี่ยเสียประตูต่อเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกเพียงแค่เท่านั้น ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่ทางเทนฮากจะเลือกแม็กไกวร์ยืนลงตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเป็นตัวหลัก ส่วนคู่หูของเขาน่าจะเป็นราฟาเอล วาราน ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ เกมการรับของแมนยูนั้นคงแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยนะ ต่อมาข้อที่สี่ระวังโคเปนเฮเกนให้ดีโดยโคเปนเฮเกนเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมลีกในแดนโคนม โดยพวกเขายึดตำแหน่งจ่าฝูงได้อย่างเหนียวแน่น แถมยังยิงได้ถึง ยี่สิบสี่ ประตู แต่เกมรับไม่ค่อยดีนัก เพราะเสียไปแล้วถึง สิบห้า ประตู ส่วนผลงานในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยได้ขี้เร้าขี้เหร่อะไรมากมายนัก เพราะตามจริงแล้ว พวกเขาเองก็ทำแต้มหลุดมือไปถึง ห้า แต้มจากการเล่น สอง แมตช์แรกในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ โดยเกมแรกที่เสมอกับทางกาลาตาสลายก็ยิงประตูไปก่อน สองต่อศูนย์ แต่โดนยอดทีมแห่งลีกตุรกีคืน สอง ลูกรวดนะฮะ ในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายของการแข่งขัน ขณะที่แมตช์ดวลไบเยิร์นมิวนิกก็ยิงประตูนำเสือใต้ไปก่อน แต่ก็สู้ความเก๋าเกมของยอดทีมลีกเมืองเบียร์ไม่ไหว โดนยิง สอง ลูกรวดแพ้ไปอย่างน่าเสียดายสำหรับการไปเยือนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต้องยอมรับนะว่าสถิติของโคเปนเฮเกนนั้นไม่ค่อยดีนัก เพราะพวกเขาชนะผีแดงในบ้านเพียงแค่เกมเดียว เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันหก จากนั้นก็ไม่เคยชนะอีกเลย แพ้ หนึ่ง เสมอ สาม จากการไปเยือนสโมสรอังกฤษในรายการนี้ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะฮะ แมนยูต้องชนะเพื่อจะต่อลมหายใจในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นนะ โดยงานนี้สถานการณ์ของแมนยูในเกมแชมเปี้ยนลีกลองต้องบอกว่า หลังพิงฝาจริงๆนะฮะเพราะว่าพวกเขาได้ลงสนามไปแล้วถึงสองเกมรวดและก็แพ้รวดเรียบบุตยังไร้แต้มและยังรั้งตำแหน่งบ๊วยของกลุ่ม เอ ต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกของผีแดงที่เริ่มต้นยูโรเปียนคัพหรือแชมเปี้ยนลีกด้วยการแพ้สองเกมติดต่อกันตามจริงแล้วพวกเขานี่ก็เคยแพ้สามแมตช์หลังสุดในทัวร์นาเมนต์นี้แต่ก็ยังไม่เคยแพ้สี่เกมติดต่อกันที่สำคัญเทนฮากจำเป็นจะต้องพาทีมเก็บสามแต้มในบ้านให้จงได้เพราะถ้าผ่านไปสามแมตช์ทีมไม่มีคะแนนหรือว่าเก็บได้แค่แต้มเดียวโอกาสที่จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์นั้นแม้จะยังเป็นไปได้แต่ค่อนข้างจะริบหรี่เลยทีเดียวในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึงห้าประเด็นร้อนก่อนเกมที่แมนยูจะต้องไปดวลกับทางโคเปนเฮเก้นนะฮะในช่วงเร็ววันนี้นั่นเองนะและนี่ก็เป็น สรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ